สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาสร้าง hyperlink หรือว่าการเพิ่มลิงก์เข้าไปในข้อความในตัวไฟล์ HTML ของเรานะครับ วิธีการเพิ่มก็คือเราจะสร้าง text ตัว A ขึ้นมานะครับ text วงเล็บมุมแบบนี้ แล้วก็มีตัวเปิดแล้วก็ตัวปิดแบบนี้ จากนั้นการที่เราจะสร้างตัว text นะครับ แล้วก็เพิ่มลิงก์เข้าไปเนี่ย เราจะสร้างเข้าไปในตัว text ตัวเปิดนะครับ ภายในวงเล็บตัว A นี้ครับวิธีการเพิ่มลิงก์เราจะใช้ attribute ที่ชื่อว่า href นะครับ href ตัว href แบบนี้ แล้วก็เท่ากับ แล้วก็ใส่ double quote เข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ตามด้วย URL ก็พิมพ์ว่า https colon นะครับ ตามด้วย forward slash 2 อัน แล้วก็ตามด้วย web dot ตัวนี้นะครับ ก็ตามด้วยชื่อเว็บที่เราต้องการลิงก์เข้าไป ผมก็จะยกตัวอย่างเป็น google.com จากนั้นนะครับภายในตัว a เปิดปิด เราก็จะใส่ชื่อนะครับ ชื่อ text ที่เราต้องการ สังเกตว่าตัวลิงก์เนี่ยมันจะอยู่ภายในตัว a นะครับ แต่ว่าตัวข้อความเนี่ยมันจะอยู่ระหว่าง text a ครับโอเค เมื่อได้มาปุ๊บ มันก็จะไปขึ้นที่หน้าตานี้เลย หน้าเบราว์เซอร์ เมื่อเรากดนะครับ มันก็จะไปโผล่ที่ตัว Google ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันโชว์ title ขึ้นมานะครับ ให้มันโชว์ข้อความขึ้นมาที่ตัวข้อความนี้ เราสามารถเพิ่มตัว title เนี่ยไปด้านหลังได้นะครับ ก็พิมพ์ว่า title แบบนี้มีค่าเท่ากับ แล้วเราก็บอกว่า go to Google Page แบบนี้นะครับ กดเซฟอีกครั้งหนึ่งแล้วเอาเมาส์มาชี้นะครับ ที่ตัวข้อความมันก็จะขึ้นมากล่องข้อความว่า go to Google Page แบบนี้ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้มันขึ้นที่แท็บนี้หรือว่าเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาครับ โดยหลังตัวลิงก์เนี่ยเราจะเพิ่มตัว target เข้าไป target นะครับมีค่าเท่ากับตัวนี้ underscore blank underscore blank นะครับ แบบนี้มันจะเพิ่มตัวแท็บใหม่ขึ้นมา เมื่อเรากดไป Google เนี่ยมันก็จะเพิ่มแท็บขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าเรา underscore แล้วตามด้วย self แบบนี้ มันก็จะขึ้นในแท็บตัวเองนะครับ แท็บเดิม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้คลิกที่ตัวข้อความแล้วก็ไปส่งอีเมลนะครับ เราก็สามารถทำได้ สมมติว่าผมจะเปลี่ยนข้อความนี้เป็น send Send email นะครับวิธีการก็คือเราจะเปลี่ยนตรงลิงก์นะตรงลิงก์นะครับเป็น mail to แล้วก็ colon 2 ตัวนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลของเราไปนะครับ mail to แล้วก็ตามด้วย colon 2 ตัว แล้วก็ใส่อีเมลของเราไปแบบนี้ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนตัวกล่องข้อความตรงนี้นะครับ บอกว่า send โอเคนะครับ เมื่อเรากดตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะไปโผล่ที่ตัวบล็อกส่งอีเมลของเรานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันไปโผล่อีกไฟล์ HTML หนึ่งนะครับ สมมติว่าผมสร้างไฟล์ขึ้นมาอีกหนึ่งไฟล์ เป็นชื่อ index 2 นะครับ แล้วก็จะก๊อปไฟล์เนี่ยไปเข้าที่ index 2 จากนั้นนะครับวิธีการสร้างตัวนี้ก็คือ ผมจะเปลี่ยนข้อความตรงนี้เป็น go to index 2 html จากนั้นในตัว hyperlink ตัวนี้ เราก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อของไฟล์ index 2 แบบนี้เลย โอเค เมื่อเรากดปุ๊บ มันก็จะมาในส่วนของไฟล์ index 2 นะครับ index 2 แบบนี้ โอเค นี่ก็คือการสร้าง hyperlink นะครับ ก็คือการเพิ่มลิงก์ หรือว่าเราจะเพิ่มเป็นการส่งอีเมล หรือว่าเราจะเปลี่ยนไปยังตัวไฟล์ HTML อื่น ก็สามารถทำได้